การแจกตัวละครให้ครบวงจรในท้องเรื่องต่อไปเรื่องเดินหน้าตลอด มรสุมชีวิตจะลงเอยเช่นไรมาติดตามชมกันต่อไปครับ
เช็คเช็คเช็ค ว่าเกิดเป็นตัวโกงมานอนในโรงลิเกว่าไม่สมคะเนว่าเลยนะว่าเล่นดีไม่ดีว่าคนดูก็ด่าว่าผมมาสุดโพว่าวันไหว ว่าเกิดเป็นละตัวโกงว่านอนในโรงลิเกว่าไม่สมคะเน ว่าเลยนะเล่นละดีไม่ดีคนดูก็ด่าว่าผมมาสุดโพว่าว่าวันไหว ผมไม่อยากลองว่าอยากเล่นวันในเมื่อผมเห็นละพวกเขา ออกมารับรางวัลนะเห็นนักกันไหมเราตัวโกงใครเขาจะให้ว่าออกมาเล่นทั้งคืนมันก็ทั้งคืนทั้งคมมาถูกแต่ผู้ชมมาสาบแช่ง ไอ้พวกพระเอกดวงดีว่ารับใบแดงแดงตัวโกงหน้าแห้งว่ามองหายหรือแม่เห็นละตัวโกงนี่เป็นละส่วนเกินหาหรือแม่แม่เห็นตัวโกงนี่เป็นละส่วนเกินไม่รู้จักว่าใช่เงินหรือไร กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณครับ ระวังไฟดูดด้วย ภายในเมืองแห่งนี้ฉันเองให้นามว่าราชโอรสนพเกตมีเสด็จพี่ชื่อว่าเสด็จพี่นพเก้า และเสด็จพ่อนพกิจและยังมีท่านลุงชื่อว่าท่านลุงขุนไกร ทหารม้าเร็วส่งข่าวมาบอกว่า วันนี้เสด็จพ่อให้ฉันเนี่ยขึ้นเฝ้า ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร นี่ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อจะดีกว่า ไม่มัวชักช้าว่าเดี๋ยวคนดูจะชัง พอร้องจบปังว่าพวกไป ไม่มัวชักช้าว่าเดี๋ยวคนดูจะชังว่าพอร้องจบฟังว่าพกไป กราบขอบคุณนะทั้งหญิงและชายที่มาให้แรงใจกันแต่หัวคำว่าแต่งตัวก็เด่นว่าแม่ให้เล่นเป็นโกว่าแต่งตัวก็เด่นว่าแม่ให้เล่นเป็นโก เดี๋ยวจะเดินเข้าโรง ไม่รับ